กล้องนะลูกมองกล้องนี้มาเดี๋ยวนี้
ค่ะไปเลยค่ะอันดับหนึ่งเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ
อีกครั้งหนึ่งแล้ว
ค่ะ สวัสดีค่ะ บุ๊กธีรชยาพิมพ์กิติเดชนะคะ Miss Perfect Thailand 2023 ค่ะ
ลอง
ก่อน
แนะนำตัวเองหน่อย
ค่ะ สวัสดีค่ะลูกไม้นะคะ เมธาวีทองแท้ค่ะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องฟุกนะคะ นางฟ้า 18 ค่ะฐานิตาพัชโยชาค่ะ รองชนะเลิศ Miss Perfect Thailand 2023 ค่ะ
สิก้าลูก
สวัสดีค่ะซิก้านันทการยบุตรนะคะ เป็นรองอันดับที่ 1 เหมือนกันค่ะ
กีตากีตาร์คีรตานะคะ เป็นรองอันดับหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ
สวัสดีค่ะ เฟิร์นค่ะ สุภัสราพัฒนาช่วยวรกุลค่ะ เป็นรอง Miss Perfect ค่ะ
ถามน้องบุ๊กก่อนหลังจากมงลงแล้ว
ค่ะ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างตอนที่ประกาศชื่อเรา
ก็เป็นความรู้สึกที่รอคอยมาตลอดชีวิตค่ะ หนูรู้สึกว่ามันคือชัยชนะของความพยายามทั้งหมดที่หนูทุ่มเท แล้วก็สุดท้ายหนูก็ได้รู้ว่าความพยายามไม่ทรยศหนูจริง ๆ ค่ะ
ได้เลยอยากให้ขอบคุณเวที Miss Perfect
ค่ะ ก็บุ๊กก็ต้องขอบคุณทางเวที Miss Perfect ด้วยนะคะ ที่เปิดโอกาสให้กับทุกๆคนเลย แล้วก็บุ๊กเองรู้สึกว่าบุ๊กคิดไม่ผิดเลยที่เชื่อใจตัวเองมาอยู่บนเวทีนี้ แล้วก็มาปลดล็อกมาสนุก enjoy ที่นี่ค่ะ แล้วก็
แม่โอทิ
ได้ค่ะแล้วก็ยังมีแม่โอชินนะคะ คุณพีพีพี่รันนะคะ หรือว่าพี่กวางทีมงานทุกๆ คนเลยที่อยู่เบื้องหลังเนี่ย ทุกคนทุ่มเทกันมากๆนะคะ ถึงแม้ว่าการประกวดครั้งนี้อาจจะใช้เวลาไม่นาน แต่ว่าทุกคนเนี่ยทุ่มเทกันหมดเลยรวมถึงนางงามทุกๆ คนด้วยค่ะ
สิก้าลูกก้าเราทุกคนเลยลูก
ค่ะซิก้าก็รู้สึกว่าตัวเองมาไกลมากๆค่ะ เพราะว่า <coughs> จากวันแรกวันที่ออดิชั่นเลยคือเราก็มีการพัฒนาในหลาย ๆ ด้าน เพื่อที่จะรอคอยมาจัดเต็มในวันนี้ วันนี้ก็สนุกค่ะ แล้วก็ทำสุด ๆ แล้วจริง ๆ ก็ภาคภูมิใจในตัวพี่บุ๊กด้วยด้วยความที่เราก็เป็น FC เขามาก่อนแล้ววันนี้ รู้สึกภาคภูมิใจในตัวพี่สาวแล้วก็ภาคภูมิใจในตัวเองที่ได้มายืนอยู่จุดๆนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับตัวกีตาร์นะคะ ก็ยินดีกับบุ๊กด้วยเนาะเพราะว่าเราเคยประกวดด้วยกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้เห็นน้องประสบความสำเร็จก็ดีใจกับน้องด้วยนะคะ แล้วก็ได้เป็นทีมเดียวกันด้วยเนาะตอนนี้ก็สำหรับกีตาร์รู้สึกว่าทำเต็มที่มากๆ แล้วก็ได้ best seller เข้ามายืนใน top 6 ก็รู้สึกว่าดีใจมากๆขอบคุณกองประกวดด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับเฟิร์นต้อง congratulation กับพี่บุ๊กด้วยนะคะ เพราะว่าพี่บุ๊กก็คือ my idol ของเฟิร์นเลยอีกคนนึง เพราะว่าเราเชียร์พี่เขาตลอดแล้วก็พี่เขาก็ประสบความสำเร็จ แล้วตอนนี้เฟิร์นก็ดีใจเหมือนกันค่ะที่เข้ามาเป็นทีมนางฟ้าทั้ง 6 คนนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ
ค่ะก็ เหมือนกันเลยค่ะ ก็แสดงความยินดีกับพี่สาวด้วยนะคะ เป็นอีกคนหนึ่งที่เราก็สนิทกันระดับหนึ่งเลยใช่ แล้วก็วันเนี้ยอย่างที่พี่เขาบอกเลยค่ะความพยายามมันไม่เคยทรยศพี่เขาเลยจริง ๆ และส่วนพวกเราลองทั้งห้าก็คิดว่าวันข้างหน้า ความพยายามของพวกเรามันก็จะไม่ทำร้ายเราเหมือนกันค่ะ
อ่าก็สำหรับฟุกนะคะฟุกก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะเลิศก็คือพี่บุ๊กนะคะ แสดงความยินดีด้วยนะคะ เรามาเก็บตัวแล้วก็มาซ้อมกันเนี่ยก็รู้สึกถึงความอบอุ่นและที่สำคัญเนี่ยฟุกก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของเวทีนะคะ คุณพีพีแล้วก็แม่โอชินพี่รันและพี่ทีมงานทุกๆคนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ทำให้เวทีนี้เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงสำหรับ transgender ทุกกลุ่มเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
บุ๊กกลับปิดท้ายอ่ะให้ติดตามทีม Miss Perfect Thailand 2023เนี่ย
ค่ะและสุดท้ายนะคะในวันนี้เนี่ยเราได้ทีม Miss Perfect Thailand 2023 แล้วนะคะ เรามาติดตามกันต่อว่าพวกเราทั้ง 6 คนเนี่ยจะไปทำภารกิจอะไรแต่แน่นอนค่ะ ว่าเป้าหมายหลักของเราเลย คือการพัฒนาให้สังคมของเราเนี่ยใช้ชีวิตอย่างเท่าเทียมและมีความสุขอย่างเท่ากันค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ